ผมก็จะมา รีวิวนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถูกละ มารีวิวช่องนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่กดตามกดครับ หรือว่า กดรูปกระดิ่งด้วยนะฮะ ก็ เซิร์ฟนี้ เอ้ย อันนี้ก็ เขาแจกนะครับ แจก skin แล้วก็สอนใช้ต่างๆนะครับ นะเขาก็เล่นให้ดูนะครับ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ แล้วอันนี้มาโปรโมทนั่นเอง นะ ผมก็ จะไปรีวิวอีกอันนึง เอ้ย ไปโปรโมทอีกอันนึงนะครับ เจอกันอีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มากันแล้วนะครับ นี่นะครับOPTV นะครับ กดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ ก็เขามาเล่นโปเกซาก้า ไมครับ อะไรต่างๆนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันเอาเองนะครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ